ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายพิบูลหัตถกิจโกศลเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2561 ภายใต้คำขวัญว่าไทยนิยมยั่งยืนร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยมีปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจสมาคมชมรมนักเรียนนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงนำแนวทางศาสตร์พระราชาเพื่อนำมาแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อมุ่งเน้นการสร้างความเข้าใจถึงเครือข่ายระดับหมู่บ้านและชุมชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดสร้างการรับรู้และดำเนินการให้มีการเชื่อมโยงด้านการป้องกันปราบปรามและการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเพื่อคืนคนดีสู่สังคมตามแผนประชารัฐร่วมใจปลอดภัยยาเสพติด 2561 โดยกิจกรรมในงานประกอบด้วยการถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลการอ่านสารเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่หน่วยงานและบุคคลที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นตามแผนประชารัฐร่วมใจปลอดภัยยาเสพติดการจัดนิทรรศการสถาบันพระมหากษัตริย์กับการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยยาเสพติดการร่วมแสดงสัญลักษณ์โดยใส่เสื้อสีขาวในวันต่อต้านยาเสพติดการเดินขบวนรณรงค์ของพลังมวลชนเพื่อแสดงพลังต่อต้านยาเสพติดและการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผ่านสื่อมวลชนทุกแขนงเพื่อปลุกกระแสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมพลังต่อต้านยาเสพติด